โอเคมาครับ เช้าวันศุกร์กันแล้วนะครับวันนี้ <coughs> ไงกันบ้างเมื่อวานเนาะมาตามแผนนะมาตามแผนที่บอกไว้เลยเนาะก็ โอ้เดี๋ยวพาไปทบทวนให้ดูก่อนแล้วกันเนาะเมื่อวานนี้ที่เรา รู้สึกว่าผมจะให้โซน buy ไว้ประมาณ แถวๆนี้ไหม เอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ๋ออัมเฟม เอ็ม ห้านาที อ่าเรามาทวนกันก่อนเมื่อวานนี้ให้ buy ไว้ประมาณนี้เนาะ <coughs> ก็มีการเด้งนิดนึงเนอะแล้วก็ <coughs> แต่ถ้าถ้าถ้าปิดกำไรไปหนึ่งต่อหนึ่งก็จะไม่ขาดทุนแต่ว่าเห็นอะไรไหมที่ผมบอกว่าถ้าลงมาแล้วตรงนี้มันจะเป็น BOS เนาะพอมัน BOS เสร็จปุ๊บเราก็อัปเดตตามตามไปถูกไหมแล้วเราสามารถ sell ตรงนี้เราก็จะได้เต็มเต็มเลยนะครับเห็นไหมตรงนี้มันจะเป็น swing low แล้วถูกไหม อ่ะ อ่ะทวนให้ดูตรงนี้จะเป็น swing low แล้วถูกไหมถอยกราฟนิดนึงก็ได้ เห็นไหมเวลาปุ๊บลงมาปุ๊บเนี่ยมันปิดเนื้อใช่ไหมผมก็จะบอกว่ามันเป็น BOS ละเออมันเป็น CHoCH ละพอเป็น CHoCH เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ หาโครงสร้างที่จะ sell ตามลงมาถูกไหมมาปิดที่ low เหมือนเดิมเห็นไหมตามสวิงทีนี้เนี่ยเขาขึ้นไปปุ๊บเขาก็ลงมาให้เห็นไหม เห็นนะครับก็ลงมาให้ตามแผนเลยนะครับ อ่าถ้าใครได้ตรงนี้ไปก็ยินดีด้วยผมไม่ได้เทรดเลยเมื่อวานมีเทรดสั้นไปสองไม้นะครับหาช่วงช่วงค่ำละ ครับ อ่ะ <coughs> ทีนี้เนี่ยอ่ะเรามาทวนโครงสร้างตรงนี้เนี่ยนะครับใน time frame ห้านาทีตรงนี้มันจะเป็น BOS ละ เพราะว่าตรงนี้มันเป็น CHoCH ลงมาแล้วเนาะ time frame เอช สี่ ก็ยังรออยู่เนาะด้านบน ต้องรอดูช่วงนี้ว่าเขาจะเลือกทางหรือเปล่าแต่ว่า demand ที่ผมให้ไว้เมื่อวานนี้ก็มีการได้ลงมาใช้ด้วยนะ ที่เห็นแบบๆเนี่ยเนาะลงมาใช้ด้วยเนาะ นะครับแต่ว่ามันลงมาก็ดึกแล้วเนาะ ประมาณอ๋อไม่ดึกมากนี่สองทุ่มสี่สิบ เห็นไหมก็ลงมาในโซนที่ เราคุยกันไว้เลยนะครับใครได้ก็ยินดีด้วยเหมือนกันนะครับ อ่าทีนี้ตรงนี้ demand ตรงนี้เราไม่ได้ใช้เราออกไปก่อน อ่ะ เสร็จละตรงนี้ราคา กับ เดี๋ยวนะขึ้นไปแบบไหนเอ่ย อ่าขึ้นไปนะเอาตรงนี้เราไม่ต้องไม่ต้อง run แล้วเดี๋ยวเอามาดูดูนะปัจจุบันเลยอ่ะ <coughs> ตอนนี้ราคาตรงนี้เห็นไหมว่าตรงนี้มันเป็น demand ที่ขึ้นมาจากด้านข้างล่างใช่ไหมที่ที่เราเคยบอกว่ามันเป็นของ time frame ใหญ่ใช่ไหม ดันขึ้นมาดันขึ้นมาทีนี้ยังไม่ได้ใช้การก็โอ้โห action เลย action ซะเสียทรงไปเลยนะครับใน time frame ห้านาทีตรงนี้ก็เป็น CHoCH กลับไปอีกแล้วเนี่ยรูปร่างเนี่ยถ้าไป CHoCH มา CHoCH กลับอย่างเงี้ยออกแนว sideway แล้วต้อง มีความระมัดระวังด้วยนะครับต้องระวังด้วยเพราะว่าอย่าลืมนะว่าโซน เอช สี่ ยังรออยู่ด้านบนอ่าอย่าลืมนะอย่าลืมนะเนี่ยอาจจะมีการไปต่อก็ได้ถ้าเราลองดูภาพรวมเนี่ย นะลองลองถ้าเราดูภาพรวมเนี่ยมันอาจจะเป็นการแบบ มีการ sideway ใช่ไหม sideway sideway ลงมาปุ๊บแล้วก็อาจจะไปต่อก็ได้ เป็นรูปแบบอย่างนี้ก็ได้ อ่าเพราะว่าเดี๋ยวผมลองไปพาไปดู time frame ใหญ่ๆหน่อยลองไปดูแรงหน่อย โอ้นี่ไงชัดเจนเลยแรงแรงขึ้นเยอะเลยไหมขึ้นขึ้นลิฟต์แต่ลงบันไดเห็นไหม ปึ๊บแล้ว เอช สี่ ก็มีการ reject แล้วก็มีแท่งขาวแบบใหญ่ๆอย่างนี้เลยแสดงว่าน่าจะมีแรงขึ้นได้นะครับแสดงว่าน่าจะมีแรงขึ้นได้เห็นไหมโซนนี้มาจิ้มเป็นโซนเดียวกับ เอช สี่ เลยนะครับ โอเคเพราะนั้นเนี่ยวันนี้น่าจะเรายังไงเราก็ต้องตาม buy แล้วตามแผน นะครับตามแผน เอ็ม ห้า เนี่ยเราต้อง buy ตามแล้วตอนนี้เนี่ยได้ swing high แล้วนะครับได้ swing high แล้วเดี๋ยวเรามาหากันว่า โซน buy นะครับ ประมาณไหนดีนะครับโซนนี้สวย ชัดเจนนะครับโซนนี้สวยชัดเจนลองดู เอ็ม สิบห้า มีโซนไหนอีกตรงนี้มันเป็นแบบ อ่าเป็นราคาที่มันค่อยๆสะสมขึ้นมาเนอะแล้วพอถึงจุดนี้แล้วมันก็พุ่งขึ้นไปเลยประมาณ ห้าทุ่มโอ้โหห้าทุ่มเราก็ไม่ได้ นอนละ <laughs> ห้าทุ่ม โอเคตั้งแจ้งเตือนตรงนี้ไว้ก็แล้วกันนะครับถ้าวันนี้มาก็ลองพิจารณาโซนนี้ได้แต่ว่าโซนด้านล่างเนี่ย อืม มันไม่มีโซนนะแต่ว่าเราก็กลัวมันจะลงมาลึกอะเนาะ ถ้าใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันมันคือโซนตรงนี้นะครับมันคือโซนตรงนี้ อืม ถ้าเป็นผมผมจะตีตรงนี้ไว้ก่อนรอดูไว้ก่อนถ้ามันเด้งตรงนั้นเราค่อยตาม time frame เอช สี่ เนี่ยตรงนี้ก็ อืมแต่ เอช สี่ เองเขาก็โซนเขาได้ ตรงนี้เลยนะ ถึงด้านล่างเลยเนาะ เอาเป็นว่าอืมเราเล่นเป็นแผนๆไปก็แล้วกัน เล่นเป็นแผนๆไป ถ้าสมมุติว่า เขาลงมาตรงนี้เราเราไม่ขึ้นใช่ไหมเราลองมาดูปฏิกิริยาดีกว่าว่า หรือไม่ดูเราไปดูใน เอ็ม หนึ่ง แล้วกันว่าถ้าเขาเปลี่ยนโครงสร้างอ่ะเนาะถ้าเขาเปลี่ยนโครงสร้างแบบถ้ามันลงมายังไงมันจะต้องมันจะต้องเป็นบอสลงมาใช่ป่ะเนี่ยเป็นบอสลงมาใช่ป่ะ เนี่ยเป็นบอสลงมาใช่ป่ะเนี่ยเด้งอันนี้เด้งขึ้นไปนี่แล้วลงมาต่อเนี่ย แล้วแล้วลงมาต่อเนี่ยมันก็จะเป็นบอสบอสบอสลงมาแต่ถ้า ยังไม่ยังไม่หลุด low ตรงเนี้ย <coughs> ขออภัย ถ้ายังไม่หลุด low ตรงเนี้ยแล้วมีการ CHoCH แบบเนี้ยเออเราหาเส้นเล่นตามโครงสร้าง เอ็ม หนึ่ง ไปอย่างนี้ดีกว่า รอรอรอเขาเรียกอะไรอะโซนหน้างานเออประมาณนี้ดีกว่า นะครับ ประมาณนี้เลยโซน buy วันนี้มีแค่นี้โซนนี้ไม่ใช้ละโซนที่มาจากด้านล่างตรงนี้ตัวไม่ใช้ละ อ่ะแต่ให้ระวังนิดนึงนะอาจจะมีการสะบัดขึ้นสะบัดลงก็ได้โซนข้างล่างที่เรารออยู่เราก็สามารถที่จะใช้การได้เนาะอย่างเมื่อกี้นี้เราก็ยังใช้ได้เราเล่นเทรดสั้นก็ได้เพราะว่ามันเป็นการสวนอยู่ นะครับถ้ามันลงมาเนี่ยมันจะเป็นการสวนอยู่เราเล่นสั้นเอาแต่นี่โอ้โหแบบมีแรงขึ้นไปเลยเพราะว่าเพราะว่ามันมีโซนเดียวกับ เอช สี่ มันเป็นโซนเดียวกับ เอช สี่ มันก็เลยมันก็เลยมีแรงที่จะผลักราคาขึ้นไปได้เยอะเห็นไหมเป็นโซนเดียวกัน อืมพวกนี้ต้องระวังเพราะว่ามันไม่มีไม่ เอช สี่ มันอยู่ข้างล่าง แต่ว่าก็มีโซนอื่นๆ แต่ไม่ถึง เอช สี่ อะเนาะว่ายังไงเนี่ย เอ็ม หนึ่ง อ่าหนึ่งชั่วโมงก็อยู่ประมาณนี้ ทำสัญลักษณ์ทำอะไรกันไว้นะครับ mark กันไว้วางแผนกันไว้ว่าโซนไหนโซนไหนแข็งแรง นะครับ อ่า ก็ต้องฝึกดูไปครับโซนว่าโซนไหนแข็งแรงโซนไหนใช้ได้โซนไหน pending ได้โซนไหนต้องรอ confirm อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ศึกษาเพิ่มเติมกันไปแต่ถ้าใครได้ลงคอร์สที่เป็นสอนสดเนาะ ยี่สิบสาม กุมภานะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทในนี้ผมมีสอนสดอยู่แล้วนะครับมีสอนให้เรื่องโซน อ่าโอเคโซน buy ประมาณนี้แบบผมตั้งตั้งแจ้งเตือนให้เหนือจากเส้นนี้หน่อยอ่าแต่ถ้าเราดูใน time frame เล็กตรงนี้มันมันถูกใช้ไปละเนาะ ตรงนี้มันมีการแบบ สัมผัสกันไปแล้วก็มีแค่ข้างล่างนี่แหละเนาะก็ถ้านั้นก็รอข้างล่างตัวนี้ประมาณ สี่ร้อย จุดเนาะอ่ะถ้าใครโอเคก็ pending เดี๋ยวผมลองกางฟิโบนัชชีหน่อย ปึ๊บ ก็ได้อยู่นะครับ ประมาณนั้นก็รอ confirm ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าอย่าลืมพื้นที่ข้างล่างเนาะ แต่ผมอะเสียวจังเลยอะเสียวตรงที่มันตรงเนี้ยมันมันเป็นแบบการเรียงเรียงกันไปอย่างเงี้ยผมกลัวมันจะเป็นสภาพคล่องจังเลยแล้วกราฟก็ค่อนข้างที่จะ sideway มันเหมือนกับมันอ่า B O S CHoCH ว่า B O S CHoCH B O S CHoCH อย่างเงี้ยกลัวมันจะ เคลียร์ low นี้จังเลยอ่ะเพราะกลัวจะเป็น liquidity อ่ะแบบคนจะตาม buy ไง พอคนจะตาม buy ก็ฉลับมาข้างล่างก็ <coughs> บริหารเงินทุนกันหน่อยก็แล้วกันเนาะอันนี้ก็มันเป็นความเสี่ยงวันศุกร์แล้วด้วยเนาะ ตั้งแจ้งเตือนตรงนี้ไว้หน่อยเผื่อเขาฉลับลงมา แล้วก็ไปต่อ <coughs> อ่ะโซน buy ผมก็ให้ไว้ตามเดิมนะครับเพิ่มเติมคือตรงนี้แล้วก็อย่าลืมว่าถ้ามันลงมาข้างล่างเนี้ยแล้วมันมี เอ็ม หนึ่ง อ่ะ ในการเปลี่ยนเป็น CHoCH เปลี่ยนโครงสร้างเราเล่นตาม เอ็ม หนึ่ง ไปนะครับเราเล่นตาม เอ็ม หนึ่ง ไปตรงนี้เป็น swing low อยู่ อ่าถ้าขึ้นไปปุ๊บโซนใหญ่ของเราก็ใครอยากจะ run เอช สี่ ยาวๆปล่อยไป ลองดูได้มันจะวิ่งกี่เดือน <laughs> ก็เข้าไปนะครับพื้นที่ก็ใหญ่โตอยู่รอดูให้มันกลับตัวชัดเจนแล้วค่อยตามก็ได้นะครับหรือไม่เราก็เล่นตามโครงสร้างเล็กไปก็ได้แบบ ถ้าโครงสร้างเล็กมันขึ้นไปใช่ไหมเราก็ตาม buy ไปปิดที่ high ใช่ไหมขึ้นไปปุ๊บลงมาก็ย่อ buy ไปถ้ามันลงมาปุ๊บเราก็ตาม sell ตาม sell ตามโครงสร้างเล็กอย่างเงี้ยไม่ต้องแบบว่า run จบ H ไปถึง low เอ่อ เอช สี่ ก็ได้แล้วก็เล่นตามสวิงเล็กนี้ไปก็ได้มันก็จะได้หลายหลายช็อตหน่อยเล่นเป็น day trade มันก็โอเคสนุกดี อ่ะแผนมีประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเพราะว่ากราฟยังอยู่ที่เดิมอย่าง เอ็ม สามสิบ เองเนี่ยโซน buy ตาม เอ็ม สามสิบ ก็ต้องเป็นโซนล่างๆเลยนะครับ <coughs> เอ็ม สามสิบ เดี๋ยวนะ เอ็ม สามสิบ อยู่ด้านล่างนี่ นี่เลย swing low เอ็ม สามสิบ ต้องทำสัญลักษณ์ไว้ที่เป็นแบบประ อ่ะของ เอ็ม สามสิบ นี่โอ้โหโซน buy เหลืองล่างอีกเยอะนะครับถ้าย่อลงมานี่สามารถ buy ตาม เอ็ม สามสิบ ได้อีกอีกทีหนึ่งแต่ว่าเราเล่นตาม time frame เล็กก็จะจะ work หน่อยเพราะว่ามันจบเป็นวันๆไปเนอะแล้วเราก็มาอัปเดตกันอ่าใครได้กำไรอย่างที่ผมบอกก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับจะได้รู้ว่าเออคลิปนี้มีเป็นประโยชน์นะครับอ่าฝึกฝนทำซ้ำเห็นไหมวันวันหนึ่งมันก็จะพูดแต่เรื่องเดิมๆเห็นไหมครับถ้าเดิมๆอะไรเดิมๆผมไม่ผมผมลืมเอามาดูให้ดูนะว่าเมื่อวานผมเทรดสั้นไปตรงไหนแต่ว่าไปดูใน TikTok ได้ผมเทรดไปสองช็อตเองเมื่อวานยุ่งมากครับทำบ้านวิ่งซื้อของอยู่ยันมืดเลยอ่ะโอเควันนี้ก็มีเท่านี้แล้วนะครับอัปเดตวันศุกร์แล้วนะครับขอให้ทุกคนนะครับมีสมาธิมีสติกับปัจจุบันอย่าอย่าหัวร้อนอย่าเอาอารมณ์เข้ามาร่วมกับการเทรดนะครับขอให้ทุกคนสนุกกับการเทรดนะครับเราจะฝากความหวังไว้กับดวงหรือเราจะฝากอนาคตไว้กับความชำนาญนะครับสวัสดีครับ